เอาละครับกับสวัสดีท่านอยู่ผมนะครับไม่มีกันเมื่อเลยก็อยู่ในเกมของ Minecraft อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ NG Live Bot 8 เปล่าวะ NG Live Bot เท่าไหร่วะช่างมันนี่ก็มาเล่นมินิเกมฮังเกอร์เกมนะ โอเคก็ใช้เทอเจอแพกไม่ใช่ของ PVP นะ เป็นเน้นภาพสวย HD อะไรอย่างงี้ แบบเที่ยวมาเล่น The Sim อะไรเงี้ย ใครอยากได้ลิงก์ด้านล่างนะครับ โอเคจะถาม skin ทำไม แปลกใหม่อีกแล้ว นี่ น่าเรียกว่าเฟี้ยวเลยมึงดูไอ้เหี้ยอะไรกู ไอสัตว์ด้านข้างก็มี เดี๋ยว กูใช้ skin เก่ายังดีกว่าเหอะไอสัตว์ skin นี้พี่เขาเป็นคนทำให้ พี่เกมเมอร์ แล้วก็ พี่ อะไร channel ผมลิงก์ผมทิ้งไว้ลิงก์ด้านล่าง นั่นแหละเป็นคนทำให้ไอ้ skin อันนั้นก็พี่เขาก็ทำให้skin นี้ก็ทำให้แต่นี้ทำพลาดนะทำ ผิดนะมันทำผิดมาก ผิดโคตรของผิด อ่ะมาคราวนี้ผมได้ยศเอนเดอร์โพลนะ สามารถวับได้เอ้าหายไปไหนวะ ไอสัตว์ยศกูหายไม่ใช่ยศดิ อะไร คนนี้ก็เดี๋ยวไอสัตว์เอเดอร์โพลกูช่างแม่มัน ไม่เอาก็ได้วะ คนนี้เดี๋ยว กูจำได้นะว่ามันจะมีกล่องตรงนี้เนี่ย เฮ้ไก่ไก่แล้วก็ไก่ มาตีกันได้แล้วเสร็จกู ไม่รู้ซะแล้วว่ากูเซียนแค่ไหนปฏิโทโทถังพี่จะสู้กับพี่เหรอเนอะมันช้าไปพันปี มาอย่าไรแรก เดี๋ยวก็จับหลอยเลยเฮีย อาเบะ เชี่ยของดีเหรอ ของดีเหรอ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 ฮะจะหนีไปไหน จะหนีเหรอ มึงสุดตีนนะมึงสุดตีนมาก นี่ให้รู้มั่งกูเป็นใคร โด จะสู้กับพี่แล้วเนอะมันช้าไปพันปี พี่จะถอดกางเกงมาทำไม เอาไอ้เฮียนั่นอยากเล่น เด้ย มา มันคงบาดเจ็บสาหัสมันกลัวแหละ นะ แต่กระโดดที่โคคาหน้าเลย คาดัก อุ้ยเชี่ยแม่งทีมนี่วะโอ้ my god the fuck โอ้ทีมโอ้ holy fuck holy holy oh moly dolly moly dolly oh shit shut up you me fuck you fucking shit ah fucking you ah fucking shit พูดเหี้ยอะไร ah fucking shit you know oh shit Oh yes you fucking shit you fucking shit เออ ไอสัตว์หนีไปไหน มาดิ ดูคิดว่าจะแน่ที่แท้ก็ปัดไม่ต้องมาทีมไม่ต้องมาทีมกูไม่ชอบทีมไอ้เหี้ยตายไปตกความสูง เฮ้ยกับตาย โอ้โอ้ Full Iron Man yeah ฟุบ เนี่ย มันหนีเขาอยู่อ่ะ เฮ้ยไม่มีเข้าตัวข้างหลังอีกว่ะไหวไหมวะเนี่ย โอ้ย ไหวไหมเนี่ยของแม่งดีไหมชิบหายแล้วยังอยู่ชุดกูก็หายคืออะไรเดียว ไอ้ซับมาดูเลยเอาค้าง เอามาคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ใครชอบกดไลค์ชอบมากๆกด subscribe มาผมมากครับ คลิปใหม่กูไม่สตีชิบหาย บาย
Fuck you very, very much.